ดาวศุกร์จรเสียในดวงเมืองนะคะ ช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะทำให้คนในดวงเมืองเนี่ยมีปัญหาความรักนะคะ เลิกร้างกันเยอะมาก แล้วก็คนในดวงเมืองอารมณ์ซึมเศร้าค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ดาวศุกร์นะคะ โคจรเข้าไปในเรือนของดาวเสาร์คือราศีมังกรค่ะ อารมณ์จะขุ่นมัวนะคะ คนรักจะทะเลาะกันขัดแย้งกันมีเรื่องมีราวกันเยอะมากค่ะ เลิกร้างกันเยอะมากและหลังจากนั้นนะคะ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์โคจรไปเจอกับดาวเสาร์ในราศีกุมค่ะ ทะเลาะกันอีกมีเรื่องบาดหมางนะคะ อาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักฟ้องร้องกันคดีหย่าร้างหรือคดีเกี่ยวกับความรักนะคะ การทำร้ายร่างกายของคู่รักก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรือนราศีกุมเนี่ยเป็นเรือนของดาวมฤตยู ดาวเสาร์แล้วก็พระราหู ซึ่งก็ไม่ถูกกับดาวศุกร์อย่างรุนแรงนะคะ มีเรื่องบาดหมางกันเยอะมากเลยค่ะ ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ หลังจากนั้นวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวศุกร์ตกวินาศดวงเมืองค่ะ จะมีบุคคลสำคัญนะคะ คนมีชื่อเสียงคนหน้าตาดีดารานักแสดงนักร้อง นายแบบนะคะ นางแบบ คนที่มีชื่อเสียงมากมายเลยลาโลกไปนะคะ คู่รักก็เลิกร้างกันเยอะมากค่ะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดาวศุกร์ไปเป็นประค่ะที่ราศีเมษ ความรักจะจืดชืดจืดจางนะคะ เลิกร้างกันเยอะมาก คนมีอารมณ์ซึมเศร้าเครียดเยอะมากนะคะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวศุกร์โคจรไปเจอดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภค่ะ ให้ระวังโรคเกี่ยวกับมดลูกแล้วก็ต่อมไทรอยด์นะคะ คนจะอารมณ์ขุ่นมัวค่ะ เป็นวัยทองกันเยอะมากเลย คู่รักเลิกร้างเยอะมากนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวศุกร์ถึงจะออกจากเรือนที่ร้ายๆนะคะ คนในดวงเมืองเนี่ยนะคะ อารมณ์จะดีขึ้นพ้นจากความขุ่นมัวค่ะ